สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลอง มอเตอร์นะครับ มีคนสงสัยกันว่าตัวผมเองก็สงสัยนะครับ ก็เลยลองเลยว่าระหว่างมอเตอร์กระดิ่งนะครับ ลูกใหญ่กว่า แต่ลักษณะว่ามันบางกว่านะครับ กับมอเตอร์ brushless ธรรมดาที่เป็นลูกเต็มๆนะครับ อันนี้ 1,700 รอบนะครับ อันนี้ 1,500 รอบนะครับ ว่ากำลังมันจะ ตัวไหนมากกว่ากันนะครับ อันนี้ราคา ประมาณ 400 บาท อันนี้ประมาณ 500 กว่าบาทนะครับผมแต่ KV ต่ำกว่า แต่อันนี้ 400 บาท KV สูงกว่า อันนี้ 1,700 อันนี้ 1,500 ลองที่ 1,500 ก่อนนะครับ stick ที่ 30% นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจับไม่ไหวครับ เดี๋ยวฟันมือผมเอง รบกวน stick ให้หน่อยนะครับ ที่ขีดที่ 3 ครับ พอดีเป๊ะๆเลยนะ เอายัง อ่ะ เริ่มครับ ขีดที่ 3 ครับ ขึ้นอีกนิดนึงครับ ยังไม่ตรง ตรงเป๊ะยัง ครับ อันนี้ประมาณ 30% นะครับ แรงกว่านี้ไม่ได้เพราะผมจับไม่อยู่นะครับ โอเคครับ stick ต่ำ แล้วเดี๋ยวเรามาลองมอเตอร์ อีกลูกหนึ่งนะครับ เป็นมอเตอร์ทรงกระดิ่ง พอดนะครับ ครับ คราวนี้ก็ถึงคราว มาลองกับลูกที่ทรงกระดิ่งบ้างนะฮะ
โฟกัสแกเข้าไปลูก
โอเค
โฟกัส
จะลองที่ 30%
นั่งลงมองดุมันด้วยนั่งลง
ครับ 30% ครับอัน อย่างหนึ่งเลยที่ผมสัมผัสได้คือลมนะครับ ของมอเตอร์ ทรงกระดิ่งเนี่ย ลมน้อยกว่า ทั้งที่รอบจัดกว่านะครับ 1,700 รอบ ส่วนมอเตอร์ลูกแรกนะครับ เป็นมอเตอร์ 1,500 รอบนะครับ ขนาด 35 ตัวนี้มันน่าจะขนาดใหญ่กว่า 35 ด้วยซ้ำไปนะครับ ความกว้างของมัน แต่ว่ามันเป็นลูก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันแบนกว่านะครับผม โอเคครับ stick เท่ากันนะครับ รู้สึกว่ามอเตอร์ลูกแรกแรงกว่านะครับ เดี๋ยวเพิ่งนะ ต่อนะ อย่างที่สองนะครับ ก็คือที่ลองคือความร้อนครับ ของทรงกระดิ่งนี้จะ เหมือนมีความร้อนมากกว่านะครับ ลูกแรกจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะฮะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันอีกข้อหนึ่งคือว่ามอเตอร์ลูกนี้จะหนักกว่านิดหน่อยครับ เพราะว่าเคสมัน เต็มครับ ข้างหลังตูดมันเต็ม ก็จะมีความหนักมากกว่าอะแดปเตอร์ใหญ่กว่านะครับ ส่วนตัวนี้ไม่มีเคสข้างหลังนะครับ ด้านล่างมันเนี้ยโล่งนะฮะแล้วก็อะแดปเตอร์เล็กกว่าฐานมอเตอร์ก็ชิ้นเล็กกว่านะครับก็เลยทำให้น้ำหนักต่างกัน แต่ผมว่าขนาดโดยรวมดูกำลังโดยรวมแล้วลูกแรกจะดีกว่า ทั้งที่ kV ต่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้นมูลค่าที่สูงกว่าก็คุ้มค่ากว่าครับกำลังได้มากกว่าความร้อนน้อยกว่ากินกระแส ก็ไม่มากเพราะว่าถ้ามอเตอร์ร้อนกินกระแสมากครับแบตเตอรี่มันก็จะร้อนตามด้วย speed ก็ร้อนตาม โอเคครับวันนี้ก็ หายข้องใจแล้วครับผมอยากรู้มานาน โอเคครับก็จบเท่านี้ครับสวัสดีครับ